EP นี้มาว่าในเรื่องราวของเซปักตะกร้อนะครับท่านผู้ชมผมไปเห็นคลิปนี้มานะครับเห็นแล้วก็ต้องอมยิ้มตามนะในศึกของ World Championship ในปี 2023 King Cup ครั้งที่ 36 ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วนี่มีความสุขเลยครับเห็นทางฝากฝั่งของยุโรปนะครับมาเล่นตะกร้อที่ประเทศไทยของเราท่านผู้ชมซึ่งประเทศไทยของเรากำลังจัดการแข่งขันกันอยู่ในตอนนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคู่ผสมท่านผู้ชมซึ่งมี7ชาตินะครับเข้าร่วมทำการแข่งขันแบ่งออกเป็น2สายนะครับกลุ่ม A มีไทยเบลเยียมแล้วก็ไชนีสไทเปท่านผู้ชมครับส่วนกลุ่ม B นั้นนะครับมีสหรัฐอเมริกา มีทางฝากฝั่งของพม่านะครับแล้วก็อินเดียรวมถึงศรีลังกาด้วย นี่เป็นนัดแรกในกลุ่ม A นะครับไทยดวลกับเบลเยียมท่านผู้ชมครับนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหเห็นแค่นี้ผมก็ปลื้มใจแล้วนะครับ เห็นฝรั่งเนี่ยมาคลั่งตะกร้อนะครับลงทุนบินมาฝึกปรือฝีมือหาประสบการณ์นะครับที่เมืองไทยกันเลยทีเดียวและน่ารักมากนะครับถึงแม้ว่าทักษะของพวกเธอหรือว่าพวกเขาเองจะสู้ไม่ได้เนี่ยแต่ก็เล่นด้วยความสุขจริงๆกับกีฬาชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมการเจอกับไทยก็ถือว่าคุ้มค่าที่พวกเขาเองอยากจะลองนะครับท่านผู้ชมพอมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับหมายเลข5นี่เป็นเฟสเป้นะครับท่านผู้ชมนะตัวเสิร์ฟนะครับหมายเลข13เป็นอีวาหมายเลข24นี่เป็นเคียร่านะครับตัวทำแต้มนะของทางทีมชาติเบลเยียมนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เองไทยของเราเนี่ยนะฮะนำห่างไป3-0 แต้มนะครับแต่ดูหน้าตาของ ชาวต่างชาตินะครับที่เขาคลั่งไคล้ในกีฬาชนิดนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วมีความสุขตามไปด้วยอมยิ้มผมเชื่อว่าคนที่ดูในตอนนี้ก็คงจะอมยิ้มตามไม่ต่างกันกับผมที่ดูในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นภาพแห่งความสุขนะที่ วิชาตะกร้อไทยของเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไปเฉิดฉายในยุโรปมาเป็น20 ปีแล้วนะครับซึ่งผมเองก็เคยทำคลิปไปก่อนนั้นค่อนข้างหลาย EP ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของวิศวะ <laughs> ลาออกจากงานมาเรียนวิชาตะกร้อนะครับแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองคลั่งจนถึง ไปฝึกปรือฝีเท้านะครับมาแข่งกันอยู่ใน World Series ก็ไม่ธรรมดานะฮะท่านผู้ชมเป็นลูกเสิร์ฟของไทยนะครับ หนึ่งแต้มเมื่อกี้ได้ไปก็เฮไปด้วยนะครับ เฮเหมือนได้แชมป์นะท่านผู้ชมนะเขาเอาแต้มจากเราได้นี่เขาเฮดีใจมากนะครับสำหรับทีมชาติเบลเยียมนะท่านผู้ชมนะนี่คือความน่ารักนะครับ นะแล้วก็เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจด้วยนะครับ ไทยยังนำอยู่5-1นะท่านผู้ชมนะครับนี่ <laughs> สาวเบลเยียมนะครับน้องเคียร่านะครับนี่ดูครับท่าทางมือตบแม่นี่นะครับเฟสเป้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แกก็อินอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นผ้าโพกหัว <laughs> ได้เรื่องอยู่เหมือนกันครับดูท่าสวยครับสังเกตดูดีๆนะครับน้องเคียร่านี่ใส่นันยางสีน้ำตาลนะครับ ทำเล่นไปนะจังหวะที่ขึ้นบล็อก ก็ต้องบอกว่าหาประสบการณ์แล้วก็ฝึกฝีมือกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะฮะตัวสำรองนะ น้องบราโวนะครับทีมงานโค้ชสตาฟนะครับของทางฝั่งเบลเยียมเองนะครับ เฟสเป้ครับ จะเสิร์ฟนะครับดูลูกเสิร์ฟของเขาใช้ได้นะเนี่ยเป็นมวยดูครับ <laughs> ได้รับเสียงเฮนะครับในห้องฮออยู่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับนะ ชาวต่างชาติที่เข้ามาแข่งขันนะครับก็ถือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยในการจัดการเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับให้กำลังใจต่างชาติค่อนข้างดีนะครับรับจังหวะแรกดีครับปล่อยไหลขึ้นมาจังหวะนี้เคียร่าจะ sunback <laughs> ไม่ข้ามนะครับเคียร่านะครับ <laughs> นันยางสีน้ำตาลครับวันนี้ใส่ลงมา <laughs> จะฟาดใส่ไทยของเราซะแล้วนะครับเบลเยียม 8-2 ครับไทยเสิร์ฟครับเฟสเฟ่รับลูกแรกดีไหลขึ้นมาเคียร่า sunback ลูก2เอาข้ามไปแล้วครับ จังหวะนี้ไทยของเราเล่นง่ายๆยันมานี่แหละครับ ก็ไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากมายนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา เบลเยียมเองเนี่ยเขาก็มาด้วยทักษะที่ต่ำกว่าหรือว่า ทักษะที่ ไม่ได้คล่องตัวเหมือนกับเราที่เล่นกันมาตั้งแต่ในท้อง <laughs> อันนี้ก็เกินไปนะ <laughs> นะก็ถือว่าไทยของเราทางฝั่งของอาเซียนเนี่ยทักษะจะดีกว่านะครับ ทางฝั่งของยุโรปนะเขาให้เกียรติมาเล่นตะกร้อนี่ก็สุดยอดแล้วถือว่าเขาเองก็ แหม คลั่งไคล้นะครับผมเห็นหลายชาติและคลั่งไคล้ตะกร้อมากๆนะครับเสิร์ฟดีนะครับเฟสเป้นี่ไม่ธรรมดานะครับรู้แกซุ่มมาซ้อมอยู่ในประเทศไทยนานหรือยังนะฮะ นะเสิร์ฟจังหวะที่2ครับ จังหวะนี้เสิร์ฟแรงด้วยครับนี่จี้ไปทางด้านซ้ายมือแล้วจังหวะนี้เราเหยียบสวนมานะครับน้องแหมอีวาเองก็ รับไม่ได้นะครับ หมายเลข13นี่อีวานะฮะ <laughs> ดูครับจังหวะขึ้นบล็อกเอาหลังบล็อกนะครับ นี่ชอบรองเท้าเหลือเกินนะครับฝรั่งใส่รองเท้านันยางนี่มันน่าดู <laughs> เอานะครับเปเป้ยกครับยกขึ้นมาจังหวะนี้น้องเคียร่าจะโอ้โหหลอกมงแล้วได้แต้มด้วยครับนี่ฮะดูครับ ดีอกดีใจกันยกใหญ่นะครับได้แต้มจากไทยของเรานะครับ 11-4 นะครับในเซตแรก ถือว่าเห็น อย่างนี้แล้วนี่ แม่อดอมยิ้มไม่ได้จริงๆนะผู้ชมครับนี่มีเบรกนิดนึงด้วย <laughs> น้องเคียร่านะครับ ถือว่าเราได้เห็นนะครับ 2 ชาติแล้วนะฮะจากอเมริกาแล้วก็จากยุโรปนะครับเบลเยียมนี่จากยุโรปนะครับสหรัฐเนี่ยอยู่กลุ่ม B นะมาจากอเมริกาต้องบอกว่า แม่นะครับ <laughs> ตบเข่าฉากนะอินเหมือนกันนะครับน้องบราโวนะฮะ เป็นตัวสำรองนะครับเดี๋ยวจะได้ลงมาในช่วงท้ายเกมในเซตที่2นะครับ ไทยของเราก็ ดูครับ วิชาตะกร้อนะครับเล่นไปขำไปนะฮะ ดูหลังเท้าจังหวะนี้เสิร์ฟดีครับ ทักษะคนละคลาสนะครับต้องพูดคำนี้แต่ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าทีมชาติเบลเยียม ไม่มี สีหน้าสีตาที่เคร่งเครียดอะไรเลยนะครับเล่นด้วยความสุขจริงๆแล้วก็ เขาอยากจะมาหาประสบการณ์จริงๆนะครับกับรายการใหญ่ๆแบบนี้ อย่างรายการ เซปักตะกร้อ World Championship ในปี 2023 นะครับคิงคัพครั้งที่36นั่นเองก็นี่แหละครับ เห็นแล้วก็ตามภาพนี้เลยอ้าวเกือบบล็อกได้เอ้าเซไปโดนเน็ตจังหวะนี้ <laughs> ยิ้มแล้วครับนี่นะฮะ ทั้งเคียร่าอีวาแล้วก็เฟสเป้นะครับ ดูครับจังหวะขึ้นบอกจังหวะนี้ <laughs> เซไปนิดหนึ่ง <laughs> พื้นนันยางนี่เกาะดีนะ นะครับเซตแรกนะครับชนะไปนะ21-4นะครับทุกผู้ชมมาดูในเซตที่2นะครับไทยของเราเองก็ทิ้งห่างไป6-0แล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟของเราก็ปัจจุบันก็หลังเท้านะครับจังหวะนี้อ้าวเกี่ยวมาได้ด้วยแล้วลงด้วยโอ้โห แม่เบลเยียมได้เฮครับแต้มแรกในเซตที่2ครับโอ้ดีใจกันยกใหญ่ครับดูครับเป็นภาพที่เห็นแล้วสดชื่นครับไม่ได้คิดถึงการแข่งขันกันเลยนะครับนี่คือมิตรภาพที่ดีนะในกีฬาชนิดตะกร้อนะครับที่ทั่วโลกเองนะผมใช้คำนี้แหละนะครับต่างก็คลั่งไคล้ลองเล่นนะ ถ้าคุณย้อนกลับไปดู EP เก่าๆที่ผมทำนะครับคุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยไล่เก็บมาหมดแล้วนะครับสำหรับตะกร้อนะครับที่ไปเติบโตอยู่ในยุโรปนะครับโดยเฉพาะเยอรมันนี่ถึงขั้นออกรายการทีวีใหญ่เลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห รับ จังหวะแรกนะฮะลั่นไปนิดนึงครับเฟสเป้ <laughs> 8-1นะฮะในเซตที่2นะครับ แกจริงจังนะสีหน้าแกก็ถือว่าทักษะใช้ได้เลยครับสำหรับ ตัวเสิร์ฟตัวนี้ครับนี่นะฮะ อาจจะยังเสิร์ฟหลังเท้าไม่ได้เหมือนเรานะครับสำหรับทางฝั่งของยุโรปหรือฝรั่งเขาเนี่ยนะครับ แต่ลูกเสิร์ฟข้างเท้าเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยครับจังหวะนี้ตั้งอ้าวไม่รู้กันจังหวะนี้เนี่ย <laughs> น้องอีวานะครับ หมายเลข13นะครับโพกหัวมันทั้ง3คนเลยนะ <laughs> เข้าท่ามากเลยนะครับ เหมือนนี่แหละฮะ <laughs> กล้องจับมานี่ไหลกาดมากเสิร์ฟจังหวะนี้แม่ครับไทยของเราก็รับนิ่งๆนะแล้วก็เล่นง่ายๆนะครับ เหมือนสอนเบลเยียมไปในตัวด้วยนะครับไม่กล้าที่จะเล่นแรงด้วยเลยนะครับมาแบบนี้ โอ้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวไปดูไทยกับอเมริกาบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าอเมริกาไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะเพราะว่าเซปักตะกร้อนี่ไปเติบโตที่อเมริกานี่ยาวนานแล้วนะครับ จังหวะนี้เสิร์ฟมาดีครับมงจังหวะแรกดีต้องส่งกลับไปครับจังหวะนี้น้องเคียร่าซันแบ็ก <laughs> ยิ้มกริบนิดนึงนะครับ ไม่ข้ามนะครับมันลอดใต้เน็ตไปเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสำหรับสาวเบลเยียมเสิร์ฟดีครับ ไทยของเราครับ ไอ้ที่มาให้ดูนี่คือเห็นแล้วชื่นใจนะฮะก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนี่ก็ชื่นใจด้วยว่าฝรั่งเองหรือว่าคนต่างชาติเองเขาก็ชื่นชอบในชนิดกีฬาตะกร้อนะครับที่เป็นกีฬาก็ต้องบอกว่า มันอยู่คู่กับพื้นบ้านไทยมายาวนานนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณนะฮะเราเองก็พัฒนามาเรื่อยนะครับจนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนณปัจจุบันถ้าพูดถึงวิชาตะกร้อเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้มันก็แตกแขนงไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่กำลังยอดฮิตไปทั่วโลกอยู่ตอนนี้อย่างเทคบอล ก็เติบโตมาจากตะกร้อนี่แหละนะครับสำหรับนักกีฬาเทคบอลนะฮะที่กำลังสร้างชื่อเสียงกันอยู่ในตอนนี้นะครับ นะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นต้นตำรับก็อาจจะ พูดอันนั้นไปนะฮะเราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนนี่แหละนะครับเพราะว่าในศึก ในการแข่งขันในระดับอาเซียนนี่โหเมื่อวานนี้ไทยฟาดกันกับ ทางฝั่งของมาเลนี่สุดมันจริงๆนะครับ เป็นลูกเสิร์ฟของเบลเยียมครับ4-2เสิร์ฟดีครับเฟสเป้จังหวะนี้เข่าไม่ดีจังหวะจังหวะ2นี้เอาหลอกนี่เดียวข้ามได้แต้มไปครับ <laughs> มีกระโดดหลอกด้วยนะครับ สำหรับเคล่านะครับ ใครล่ะครับไปบอกแกโพกหัว <laughs> น่ารักดีครับน่ารักดี เอานะฮะ นี่หนำซ้ำใส่นันยางสีน้ำตาลด้วยนะทำเป็นเล่นไปรองเท้าลูกเสือนะครับ จังหวะนี้อีวาครับเตะด้วยซ้ายวืดไปนิดหนึ่งนะฮะแต้มก็ทิ้งห่างไปเรื่อยนะครับดูแล้วเนี่ยทักษะก็ต้องฝึกฝนกันค่อนข้างเยอะนะครับพอมาเห็นแบบนี้กลับไปคงจะได้ประสบการณ์ดีๆกันกลับเบลเยียมกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ของเราตั้งเองเล่นเองอย่างวันนี้อ้าวหม่งไปนะครับให้ข้ามก็พอ ไปนู่นแล้วครับอีวา <laughs> เฟสเป้เข่าสุดแล้วครับเหนื่อยฮะเล่นอยู่คนเดียวนะครับ ในช่วงท้ายๆนี่คงจะได้เปลี่ยน น้องลงมานะครับสำหรับเฟสเป้เองนะ นี่ถือว่า เป็นกีฬาครอบครัวไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นที่ประเทศไทยแบบนี้ด้วยในนามทีมชาตินะครับ ในกล้องจับมาที่ข้างสนามแล้วนะครับนี่บาราโบนะครับ <laughs> น้องเฟสเป้เขานะฮะอยากลงเล่นแล้วนะครับเฮ้ยจังหวะนี้เหยียบตะกร้อเต็มๆนะ17-3นะครับไทยของเราค่อนข้างทิ้งห่างขาดเลยครับ18-3ขออภัยนะครับเป็นลูกเสิร์ฟของเบลเยียมนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้ดูตึงเครียดนะครับแต่สนุกสนุกนะครับแล้วก็ชื่นใจด้วยนะครับที่เห็นชาวต่างชาติมาคลั่งไคล้ชนิดกีฬาตะกร้อนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะเกาหลียังลงทุนมาเรียนเลยนะครับที่เมืองไทยของเรามาเก็บตัวฝึกซ้อมในระดับทีมชาตินะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะโด่งดังไปทั่วโลกนะครับไม่แพ้มวยไทยเหมือนกันนะฮะก็อยากเห็นกีฬาชนิดนี้ถูกบรรจุไปในโอลิมปิกเช่นกันนะครับ ซึ่งมวยไทยของเราเนี่ยเกือบที่จะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ อ่ะเปลี่ยนตัวลงมาแล้วนะครับบราโบนะครับมาแทนเฟสเป้ <laughs> นี่ดาวรุ่งอนาคตไกล <laughs> ของเบลเยียมนะ มาแล้วนะครับหน้าตาก็ดูละอ่อนอยู่แล้วก็ดูเขินๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเสิร์ฟของเขาว่าเป็นยังไงนะครับบราโบหมายเลข17ท่าสวยครับ <laughs> โยนไปเข้ามือแล้วเสิร์ฟมาเอาออกครับโอ้ยยักไหล่ไปนิดนึง <laughs> หน้าตา น่ารักใช้ได้เลยครับหล่อใช้ได้เลยนะฮะสำหรับทีมชาติเบลเยียมนะครับเคียร่านะครับ ยังไม่เห็นแกหน้าบึ้งเลยแก ดูครับอมยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับ แต้มสุดท้ายนะครับไทยของเรา นำอยู่20-3นะครับในเซตที่2โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ทีมชาติเบลเยียมนะครับนี่ ปิดเซตไปครับในเซตที่2นะครับไทยก็สามารถเอาชนะเบลเยียมไปได้2-0เซตนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจนะครับในชนิดกีฬาตะกร้อที่เห็นชาวต่างชาติคลั่งไคล้แหละครับท่านผู้ชม EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ